มันมีอันนึงที่จำแล้วไม่ลืมเลยคือทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่นะคุณวันลียากุ
อ๋อ
คุณวันลียากุนี่
เอออืมอืม
มาจาก Workpoint เลยนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะผมไม่รู้
ที่เป็นชาวต่างด้าวนะ
ใช่ครับเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตอนที่หลังน้ำท่วมใหญ่ผ่านไปของกรุงเทพนะครับขณะนั้นเนี่ยที่เดินเดินอยู่เนี่ยก็มีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามาก็คือพี่เปิ้ลคุณมีวันเดือนปีเกิดน่ะอยากให้ดูหน่อย
อืมอืม ครับ ครับ
ว่าอันเนี้ยคุณเห็นอะไรพี่เปิ้ลไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมเขายืนอยู่ข้างๆข้างผมในห้างเลยพี่เปิ้ลบอกฮะอะไรนะคุณคุณพูดเลยนะพี่เปิ้ลเริ่มตื่นเต้นแล้ว
ข้างใครอ่ะ อุ้ย
คุณพูดเล่นหรือพูดจริงอ่ะคุณรู้เหรอว่าเป็นใครตรงกันเหรอผมบอกว่าผมไม่รู้หรอกแต่พอพี่เกิพี่เปิ้ลบอกวันเดือนปีเกิดอ่ะตอนนี้เขายืนอยู่ข้างผมพี่เปิ้ลเขาก็ยังไม่เชื่อเขาก็ถามว่าลักษณะเป็นยังไง
เออ
เป็นผู้หญิงท้องใช่ไหมพี่แล้วก็มีเด็กตามมาด้วยพี่เปิ้ลร้องเชี่ยเป็นอะไร คุณอย่าตกใจกูก็ตกใจ
เออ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 
บอกกูด้วยว่ามีอะไร เขาก็บอกไม่บอกเอาเป็นว่าถ้าเกิดใช่อ่ะคุณบอกเขาหน่อยว่าไปเวิร์กพอยต์ได้ไหมอย่ามาตรงนี้ก่อน เขาพูดแค่นี้เอง
อืม เออ
ผมก็บอกพี่เปิ้ลเอาตรงๆนะเวลาถามเสร็จเนี่ยทิ้งความหลอนไว้ให้กูคนเดียว
เออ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 
เออแล้วกูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เออเออ
เออแล้วพี่เปิ้ลก็วางสายเลยไม่เล่าอะไรเลย
แล้วริวบอกเขาไหม
แล้วพอพี่เปิ้ลวางสายผมหันไปหายไปแล้ว